เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ มาพบมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่โกดังหนึ่งนะคะ หรือว่าสาขาหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เอาใจ เอฟ ซี คนที่อยากได้รถ D-Max สภาพเดิมๆนะคะ วันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวมุกเด้อเออนะคะ ใครที่อยากได้รถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้บอกเลยคุ้มค่าแน่นอน สภาพรถเดิมๆ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานป้ายแดงมือเดียว เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจนะคะ ชอบสีขาวมุกตัวยกสูง สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไปใช้งานประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ แถมยังออกง่ายสบายสบายนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ดูอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะ บอกเลยว่าให้รีบยกหูหาน้องจ๊ะจ๋าเลย ถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ติดแบ็คลิสต์ตัวเองไม่ได้ติดล่าช้านะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋ายินดี support และผลักดันเคสลูกค้าทุกเคสได้แน่นอนนะคะ มาดูรายละเอียดรถกันเลยนะคะ รายละเอียดรถนะคะ ตัวนี้ได้ไฟ multi-reflector นะคะ ไฟ daytime running นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ก็คือแทบจะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ เพราะว่าสภาพรถไม่ช้ำนะ สภาพรถไม่ช้ำ สวยๆ กริบๆนะคะ ได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ สภาพสวยสภาพเดิม มาพร้อมยางปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่า ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าได้ยางปี สิบเจ็ด เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อของเดิมคุณภาพเดิมนะคะ ของเดิมคุณภาพเดิม แล้วก็บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ตัว Highlander นะคะ ตัว Highlander นะคะ โลโก้นะคะ อยู่ครบชัดเจนนะคะ พร้อมกระจก กระจกตัวนี้นะคะ ได้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าพับมือนะคะ ส่วนกันสาดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมบอดี้ของแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้มีคำตอบให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะสำหรับสภาพรถคันนี้นะคะ ใต้คัสซีของเดิมนะคะ liner นะคะของเดิมทั้งหมดนะคะยาง Bridgestone นะคะ แต่อย่างว่าเลยนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าพูดไปคือเดี๋ยวยางดอกยางค่อนข้างจะเสื่อมสภาพ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน ใครจะซื้อรถเป็นรถคันแรกนะคะ คันนี้คุ้มนะคะ คันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ นี่ไฟท้ายกันชนนะคะ ของเดิมสีนี่เป็นสีเดิมนะคะ สีนี้เดิมไม่ไม่มีการกลับสี ไม่มีการกอไม้ไม่มีการโป๊สีหรือว่าอาบน้ำมาไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพ liner ยังอยู่สภาพเดิมอยู่เลยนะคะ สภาพ liner ยังอยู่สภาพเดิมอยู่เลยนะคะสภาพค่อนข้างใหม่ นะคะน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะรอยขันรอยคายนะคะไม่มี นะคะใครที่ อยากได้รถคันนี้นะคะ ได้รถคงสภาพเดิมคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้านะคะติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเลยก่อนจะติดจองนะคะเพราะว่ารถค่อนข้างมาไวไปไวนะ รถมาไวไปไวมาก นะคะตอนนี้แย่งกันขายมากเลยนะคะตอนนี้แย่งกันขายมากๆเลยนะคะแล้วโดยเฉพาะรถของเราเป็นรถเกรด เอ นะคะ คุณภาพสวยนะคะประทับใจแน่นอน นี่คือสภาพภายในนะคะนี่คือสภาพภายใน นี่เลยนะคะสภาพภายในเดิมๆนะคะ แผงประตูสีดำคุมโทนพวงมาลัยเดิม นะคะเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงสภาพเบาะไม่ช้ำนะคะสภาพใหม่ๆอย่าลืมนะคะว่าคันนี้ไมล์วิ่งแค่แสนห้านะไมล์วิ่งแค่แสนห้าอ่ะอันนี้คืออะไรถอดมานะคะ ไมล์วิ่งแค่แสนห้านะคะก็ได้คอนอ่าของเดิมๆนะคะคอนโซลนะคะตรงกลางใหม่นะคะสภาพกริบนะมาดูรถตัวจริงก่อนนะคะเกียร์หก speed นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เชื้อเพลิงดีเซล headroom ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะสภาพ headroom ใหม่นะคะนี่คือให้ดู body นะคะให้ดูสภาพรถนะคะที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนะคะเผื่อ เอฟ ซี คนไหนบอกว่าย้ำเลยว่าจะเอาของเดิมเน้นของเดิมรวมไปถึงตัวแม็กนะคะรวมไปถึงตัว เบาะภายนอกภายในห้องเครื่องยนต์ไม่เอาลงแม็กไม่เอา ใดๆทั้งสิ้นนะคะจะเอาเดิมโรงงานเลยน้องจ๊ะจ๋ามีให้แน่นอนนะคะน้องจ๊ะจ๋ามีให้ลูกค้าแน่นอนนะคะโดยเฉพาะคันนี้นะราคาไม่ได้แรงนะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่า ISUZU D-Max ราคาค่อนข้างแข็งในราคาตลาดราคารถมือสองนะคะ แล้วเราก็อิงในเว็บนะคะ จริงๆเลยแล้วก็ได้รถคัดเกรดรถคัดคุณภาพที่สำคัญนะคะทุกอย่างสามารถตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้หมดนะคะข้อดีของเราคือเราเป็น dealer ใหญ่นะคะหนึ่งในสามในประเทศที่ได้เงื่อนไขพิเศษนะคะจากทางแบงก์หลักในประเทศนะคะตรงนี้ก็ได้เงื่อนไขคุ้มที่สุดแล้วนะคะลูกค้าซื้อความสบายใจยังไงก็ได้คุ้มแน่นอนนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะขนาด หนึ่งจุดเก้า เชื้อเพลิงดีเซลนะคะประหยัดขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยอ่ะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ อันดับแรกที่น้องจ๊ะจ๋าจะพยายาม present ให้ดูเลยนะคะก็คือคานด้านข้างของรถนะคะจะไม่มีรอยแกะนะคะไม่มีรอยโป๊สีรอยเม็ดอาร์คคมชัดเหมือนเดิมนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพคงคมคงความเดิมนะคะ นี่นะคะข้ออย่างนี้รู้แล้วไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยพ่นสี รอยซีลจิกปุ๊บต้องจิกลงนะคะ สติกเกอร์มีมาตรฐานจากโรงงานนะคะ รวมไปถึงแผ่นเพจนะคะคานหน้าไม่มีเบี้ยวไม่มีบุบกิ๊บล็อกหม้อน้ำอยู่ที่เดิมนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนี่เลยนะคะ คานยึดหม้อน้ำไม่มีการแกะไม่มีการเบี้ยวนะคะน็อตของเดิม เครื่องยนต์ค่อนข้างแน่นนะคะ แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ สภาพเดิม แบตเตอรี่ใหม่เดิมนะคะอ่ะโครงสร้างเดิมนะคะ ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามานะคะ นี่คือเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งตัวบอดี้ภายนอกภายในรวมไปถึงท่อหรือด้านล่างนะคะล้ออะไหล่ถุงมือแม่แรงเครื่องมือ พร้อมใช้งานทั้งหมด พร้อมเสิร์ฟลูกค้า ได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ใช้งานคุ้มๆนานๆปี สิบ ปีนะคะ ถึง สิบ ปีก็ยังคุ้มค่านะคะ ก็ดูแลบำรุงรักษาตามอายุการใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้า ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ตัว L ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสี่ประตูตัวยกสูงนะ เกียร์แมนนวลนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ก็ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง หมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ